สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้นะคะ เราจะมาแชร์เคล็ดลับการเก็บพริกให้สดอยู่ได้นานเป็นปีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ วิธีนี้ทำง่ายมากๆ ทำเองได้ง่ายๆเลยนะคะ วันนี้เราก็ซื้อมาเป็นพริกแดงจินดากับพริกหยวกนะคะ อันนี้ก็คือเราก็แบ่งออกไปทำกับข้าวบ้างแล้ว ทีนี้มันก็ยังเหลืออยู่เยอะนะคะ เราก็เลยจะมาแชร์ขั้นตอนการเก็บให้สดอยู่ได้นานเป็นปีนะคะ ก็ให้เราเตรียม กะละมังหรือว่าอ่างแบบนี้มานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำพริกไปล้างก่อนค่ะ ค่ะ เราก็จะล้างทำความสะอาดนะคะ โดยการแช่เบกกิ้งโซดานะคะ วันนี้เราก็จะแช่ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ละลายน้ำแล้วเราก็แช่ไว้แบบนี้ประมาณ 5 นาทีนะคะ เพราะว่าตัวเบกกิ้งโซดาเนี่ยหนึ่งเลยเขาจะช่วยทำให้ผิวของพริกนะคะ มีความสดขึ้น แล้วก็ ที่สำคัญนะคะ ก็จะช่วยฆ่าเชื้อโรคด้วย ช่วงนี้นี่ก็ยังต้องระวังนิดนึงนะคะ ครบ 5 นาทีนะคะ เราก็มาล้างทำความสะอาดกันก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราหาเป็นทิชชู่อเนกประสงค์แบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นผ้าขนหนูสะอาดสะอาดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาผึ่งให้แห้ง หรือว่าถ้าเราไม่มีเวลาพอ เดี๋ยวเราก็จะมาซับน้ำกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะซับน้ำหรืออะไรเนี่ย ให้เราเลือก พริกด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอเม็ดที่แบบเน่าเสีย ให้เราหยิบทิ้งออกไปเลยนะคะ หรือว่าถ้ามีพวกใบพริกอะไรติดมาเนี่ยให้เราเลือกทิ้งได้เลย เพราะว่าตัวพวกนี้นะคะ จะเป็นตัวที่ทำให้พริกของเราเน่าได้ง่ายขึ้นค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำทิชชู่อเนกประสงค์นะคะ มาค่อยๆซับพริกเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้เราต้องเบามือนิดนึงนะคะ ค่ะแล้วทีนี้พอพริกแห้งหมดแล้วนะคะ ให้เราทำการเด็ดขั้วพริกออกค่ะ เราจะเด็ดขั้วพริกหลังจากที่ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเด็ดก่อนเนี่ย น้ำมันอาจจะซึมเข้าไปในตรงนี้นะคะ จะทำให้เน่าได้ง่ายค่ะ พอเวลาที่เราจะนำออกมาทำอาหารเราก็สามารถประกอบอาหารได้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะเมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ หรือว่าใครจะมีถุงซิปล็อกก็ได้นะ หรือว่าถ้าใครไม่มีใช้ถุงพลาสติกธรรมดาแบบนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เรานำพริกเนี่ยใส่ลงไปในถุงนะคะ ให้ใส่ในแค่ปริมาณที่เราจะทำใน1มื้อก็พอนะคะ กะเอาว่าในมื้อนึงเนี่ยเราจะทานประมาณกี่เม็ดนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องแกะออกมาทีละหลายๆรอบนะคะ ถ้าแกะออกมาปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะต้องมาซีลอากาศใหม่อยู่ดี อันนี้เราก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไล่อากาศกันค่ะ คือปกติแล้วถ้าบ้านใครที่มีเครื่องซีลสุญญากาศก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าที่บ้านเราไม่มีเราก็ใช้วิธีแบบง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ให้เราเตรียมถังน้ำทรงสูงนะคะ แล้วก็เปิดน้ำใส่ให้เต็ม คือทรงสูงเนี่ยอย่างน้อยๆนะคะ ก็คือจะต้องสูงกว่า ถุงที่เราเตรียมไว้นั่นเองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการไล่อากาศด้วยวิธีการรีดค่อยๆรีดน้ำขึ้นมานะคะ เราก็มาเริ่มจากที่พริกแดงจินดานะคะ ก็คือกระจายเขานิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำลงในน้ำแบบนี้นะคะ กดลงไปเลยแล้วก็ค่อยๆช่วยเขาไล่อากาศนิดนึงค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นสุญญากาศแล้วค่ะ ก็ให้เรามัดยางได้เลยนะคะ ให้เราเตรียมหนังสติ๊กไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำการมัดได้เลยค่ะ ถุงต่อไปก็ทำเหมือนกันนะคะ ค่อยๆลงแล้วก็ช่วยๆเขารีดอากาศนิดนึงนะคะ เนี่ยกดลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอดูว่าใกล้ๆจะปลายถุงแล้วก็ให้เราพับจีบแล้วก็เตรียมที่จะมัดหนังสติ๊กได้เลยนะคะ เราต้องมัดตอนที่อยู่ในน้ำนะคะ เพราะว่าอันนี้เราเป็นการรีดอากาศไว้อยู่ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็ซีลเป็นสูญญากาศเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เหมาะกับใครที่ซื้อมาทีนึงเยอะๆนะคะ แล้วก็กลัวมันจะเน่าเสียนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้พอมื้อนึงที่เราทำอาหารเราก็หยิบออกมาได้เลยทีละถุงนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปเข้าตู้เย็นกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้วางใส่ในช่องแช่ผักนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่เปลืองพื้นที่ด้วย เพราะว่าเราทำเป็นสูญญากาศแล้วนะ เขาก็จะเป็นแบบแบนๆค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเก็บรักษาพริกสดให้อยู่ได้นานเป็นปีนะคะ ก็เหมาะกับใครที่อาจจะอยู่ต่างประเทศหรือว่าเป็นเด็กหอนะคะ ก็นำวิธีนี้ไปใช้กันได้เลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ